บอเอ้าม so, yeah. ันหายมาตรงนี man, ้ได้ไงพิตาโบหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลเฮฮอกอะยูเฮฮอมันจะเสียบน้ำให้แม่ไหมเนี่ยน่ารักกันเลยก่ะเอาไปเลี้ยงได้ไหม ว่ยมันจะเสียบแม่หรือเปล่าเนี่ยขนมันตั้งขึ้นแล้วชุดไหมไมชัวร์ทำไมมันเหมือนเสียบแล้วตัวอะไรที่มันชุดนะเจ๊ค่ะหนนจับมันที่ค่ะ like อันนี้มันเรียกตัวอะไรเฮดฮอกมันตัวเดียวกันไม่กล้ามันข้ามมาได้ยังไงอะ สงสัยว่ามันข้ามมาได้ยังไงเราปิดประตูไว้อยู่นะใช่ไหมคะจริง <laughs> I, I lock the gate everywhere how to get in here under the hedge under the hedge ตรงไหนไม่ทีวอย่ามมั่วเอาหนเอากินนี่ไหม เอไออแม่อยากจับมันจังเลยจับมันได้ไหมกลับอินเนทออนเนอินเนแกรี่สักทิติจิกาเอาไปเอาอันนั้นมาใส่ไปเทเคสเดี mond, io, s, he ๋บอกนะมันก <Okay. S 2> ินอะไรลูกอ๋อมันกินหนอนใช่ไหมมันกินเวิร์มใช่ไหมกะ Hand back? My hand? I look so really long. It felt really bad. You were going for two seconds. Yeah, I know it. was too. Did he? Yes, yeah, that is for all of oh, us. I going for left now? Mm. The same one in, in the back. You mustn't touch it, Matthew. So I look on the internet, Jessica, if you should touch him, Patrick or not. I've seen some more people. Can we look after them? เออไม่เป็นไรเสียไปเลยอน่ดัน why อย่าไปจับมันทั้งนั้นแม่มันจะไม่ดูแลเหรอ Oh, some Oh, Matthew, are you coming here? Uh, you know, you're stopping me from doing work. I'm <laughs> supposed to be sleeping. Go back to bed. What did it? Where's bed? ไม่ที่ก็แกับอะไรดีเหรอแล้วรถจะไม่ชนมันหรอค่ะว้มันวิ่งเร็วมากเลยลูกจ้ามันวิ่งเร็วมากเลยลูก่าจจะไม่ไม่เจอมันอีกแล้วเนาะ มันหากินนอนบ่ได้ไงัไม่ีไม่ซีดอกแลว maybe maybe more than one you think ่เดมวันอะวิมันดิ่งเร็วนะเนี่ยเนาะดู ดูดูมันวิ่งดิกามันวิ่งเร็วมากเลยลูก <laughs> มันไปแอบอยู่ตรงนั้นเหรอเอาะะ้าซาลสูมันไม่ได้นอนอยู่ในใต้ดินหรอกอะ oh. How they live mm hmm. ไปดึงสายน้ำมาทีที จะก้าเอาเพลเพื่อให้เด้ดีหรือยังไปให้จะมันดื้ออย่ามาใกล้บอกว่าอย่ามาใกล้ตาเห็นไหมนนท์มันพองแล้วแหละเดี๋ยวมันจะฉีดนั่นใส่เอาไซส์นนท์เลยนอนท์ฮะ เห็นไหมน้ำมันจะฉีดยางใส่นัมน่ะโน่นโน่นไปฝั่งโน่นโน่นฝั่งโน่นทางโน่นไปว่ฝั่งโน่นโลลฮัหเอาโน่นไปว่ทางโน่นเข็มตะปาดไปไวโน่นโอ้ยหนอนสูยให้นไปอยู่ตามธรรมชาติของมันวางนี่แหละให้มันกระโดดไปเอง มันไม่มียาวออมาไหมยไอปีนท้องมันดูดิอันดานิดมันอันดนีเปิดท้องมันสิมีเลขไหมน่ะมันจะสมีนมีในลอตเตอรี่ะฮะเลูกอัดลตเี่่เปนตัปแคตปาสปะเทศอังกฤษที่น่อฟีเกเวลามันกลัวคนมันจะทำให้มันท้องป่องมันจะเสี นะนะนะถ้าคัมคัมแบ็กไปสิ before they have the bubble ทำมเ when you touch them they have bubble ทำขึ้นตปบไปกลับบ้านได้ละเห็ยักระสิคิวไปดเลูกเลยจะคิ้วไปหมดทุกสิ่งอย่างมันไม่ไปหรอกกาต้องไปก่อน บรรยากาศมันคือมืาคือมนะทำอะติงส i ไปเถอะอืมไม่เอาไว้นี่แหละแล้วมันก็กระโดดไปกเตะมันหน่อยมาให้มันกับเห็นตาดักมันนี่บ๊ายบายเฮ้ 他们不就从那来？